ผมเป็นกวาง ผมเป็นกวางแล้วตอนเนี้ยนายพรานกำลังจะฆ่าผมนายพรานกำลังจะฆ่าผมฮะทุกคน ผมเป็นกวาง ผมต้องหนีก่อนแล้วผมก็จะต้องทำตัวเนียนๆอยู่ในป่าครับทุกคน เอาล่ะ ตอนเนี้ยเขากำลังออกล่าแล้ว เขากำลังออกล่าแล้วฮะ พอเราหิวมากๆเนี่ยเราต้องกินเห็ดอ่า นิดนึงผมสแกนดูนิดนึงอุ้ยมีกับดูมีกับมีกับดักมีกับดักฮะ ผมต้องผมต้องหาเห็ดกินแล้วอะกินเห็ดก่อน เฮ้ยสวยแล้ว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 เห็ดผมเห็ดผมผมจุกผมจุกเฮ้ยผมติดกับดักอย่าหลบหลบเร็ว หลบดีหลบโอ้โห ผมตายผมตายเฮ้ยแล้วดูฮะเขายังไล่ฆ่าอย่างโหดร้ายดูนะดูไล่ยิกยิกโอ้โห เสร็จไปสองแล้ว ไม่รอดฮะโอ้โหยิงซ้ำยิงซ้ำด้วยผมเป็นนายพรานครับ เอาล่ะฮะเดี๋ยวเกมเนี้ย ผมจะล่านะฮะดูดิดูดิดูดิดูกวางมันมาโผล่ให้ผมเห็นดูดิดูดิ มันท้าทายผมแค่ไหนฮะ มันโผล่มาให้ผมเห็นฮะเจ้ากวางน้อยตัวนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย ตัวไหนน่าสงสัยมั่งฮะตัวไหนน่าสงสัยครับ น่าสงสัยไหม ผมว่าเดินอยู่ใกล้ๆเห็ดนี่น่าสงสัยผมยิงเลย ไม่ใช่เหรอ ไอ้ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ ไม่ใช่ตัวไหนกินเห็ดอ่ะ ตัวไหนกินเห็ดเนี่ยอย่าบอกนะ ว่าตัวแรกเลยอ่ะ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยฮะ แล้วผมซวยแล้วฮะ มันถึงกลางคืนแล้วครับมันจะล่าแล้วกวางจะล่าผมแทนแล้วผมหนีเข้าบ้านก่อน ผมหนีเข้าบ้านก่อน เฮ้ย เฮ้ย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 ผมจะรอดไหมผมจะรอดได้ปะ ผมจะรอดได้ปะ โอ้ยผมโดนกวางจับกินผมโดนกวางจับกินโอ้ย เอ้ย เฮ้ยนายพรานกำลังจะมาแล้วทุกคนนายพรานกำลังจะมาแล้วหนีแล้วทุกคนหาที่ซ่อนแล้ว เอาละครับ ตอนนี้นายพรานกำลังจะออกล่าพวกเราแล้วผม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 ไปใกล้ๆเห็ดนิดนึงดีกว่า เออ ตรงนี้มีเห็ดอยู่เยอะนะเวลาเราหิวเนี่ยเราอย่าให้ค่าไอ้เหลืองๆนั่นน่ะมันลดจนหมดนะ เราต้องคอยกินเห็ดนะ ผมกินเห็ดก่อน โอเค มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วฮะดูดี เอาละเอาละ ดูสิว่าเขาจะหาเราเจอหรือเปล่าฮะเดี๋ยวผมจะหลบอยู่หลังหินตรงนี้แหละตอนนี้ผมหิวแล้ว ต้องกินผมผมต้องกินเห็ดก่อนผมต้องกินเห็ดก่อน สวยแล้วไง ผมหนีก่อนผมหนีก่อนผมจุกผมจุกจุก ผมโดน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 กับดักผมโดนกับดักครับผมโดนกับดักครับแล้ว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 นายพราน นายพรานนายพรานนายพรานยืนอยู่ตรงนู้นผมเนียนไปกับ กวางตัวอื่นได้ปะผมเนียนไปกวางตัวอื่นเขาจะยิงโดดปะเขายิงผมปะ เฮ้ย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 ผมเนียนปะผมเนียนปะผมเนียนปะเฮ้ยผมรอดผมรอดเขาหาผมไม่เจอเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเป็นผม โอ้ยเกือบอะเกือบอะ เกือบอะ เกือบแล้วเกือบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วแต่ผมซวยแล้วผมเดินสองขาแล้วผมหิวแล้วพอถ้าหิวแล้วมันจะเดินสองขาผมซวยแล้ว ชิบเป่งแล้ว ชิบเป่งแล้วโอ้ยชิบเป่งแล้วชิบเป่งแล้วอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยสวยแล้วจุกก็จุกเฮ้ยโอ้ย ตายเลยตายเลย วิววิวดูเพื่อนเราครับเพื่อนเราเนียนมากอะคือแบบใจสู้มากอะ นี่ดิกินหญ้าต่อหน้าเลยเอากินหญ้าโชว์ไปเลย โอ้โหเอาแล้วครับจู้แล้วครับไล่แล้วครับไล่แล้วเพื่อนก็โอ้โห นายพรานชนะ โอ้โห นายพรานนี่เขาแน่จริงๆทุกคนแล้วผมได้เป็นนายพรานอีกแล้วอะผมได้เป็นนายพรานอีกแล้วทุกคนครับเอ้ยเอาจริงๆผมเป็นนายพรานนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วกวักไอ้เจ้ากวักไอ้เจ้ากวักใส่ตะดูแล้วยิงยิงยิงดิ โอ้ยปล่อยพลาดไปได้ไงเนี่ยตัวไหนเนี่ยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอ้ยยิงผมยิงไม่ถูกผมยิงไม่ถูก เฮ้ยมันเร็วจังอ่ะมันเร็วเหลือเกิน โอ้ยผมยิงไม่ถูกอ่ะ เฮ้ย มันมีตัวใกล้ๆนะกินเห็ด ตัวนี้ไงนี่ไงเสร็จผมไปหนึ่งอ่ะ เอาละ ไอตัวนี้ยังไงอ่ะ เฮ้ยตัวไหนกินน่ะ เดี๋ยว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  เหมือนเมื่อกี้ได้ยินตัวไหนกินเห็ดอ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวไหนกินเห็ดอ่ะ ดีไงดีไง ดี ดีเหรอ คือ นี่ไง ดีไง ไหนอีกอะ ตัวนี้ใช่ปะ เฮ้ยตัวไหนกินเห็ดอ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวไหน ตัวไหนกินตัวไหนกิน ผมไม่ ดีไงไอ้เจ้ากวางน้อยเจ้ากวางน้อย เจ้ากวางน้อยเจ้ากวางน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เอ้ย เอ้ย เอ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วไวเหลือเกินเดี๋ยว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  ตัวไหนอ่ะ ตัวไหนอะ ตัวไหนกินนี้ตัวไหนนี้ เฮ้ เดี๋ยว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  แถวแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ย แถวแถวเนี้ย แถวแถวเนี้ยเฮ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 ้ย ใครกินใครกินใครกิน ตัวไหนกิน นี่อ้าผมชนะครับผมชนะ เรียบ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 เฮ้ยสุดยอดสุดยอดครั้งแรกที่ชนะปกติตายหมด <laughs> มาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตาต่อไปดีว่าผมจะได้เป็นอะไรตอนนี้ผมเป็นกวางฮะเดี๋ยวผมต้องหนีฮะผมต้องหนีผมต้องหนีไปซ่อนก่อน ก่อนที่นายพรานจะออกล่าครับผมหนีไปซ่อนก่อน เฮ้ยตดไปสักทีหนึ่ง มาหรือยังนะ กินเห็ดก่อนกินเห็ดก่อนเพิ่มพลังงานเฮ้ยเห็ดอยู่ไกลจังไงมีเห็ดใกล้ๆป่ะเนี่ย โอ้มีมีพอจะมีอยู่ฮะเดี๋ยว เราเข้าไปใกล้ๆเห็ดนิดนึง จะได้กินได้ ไหนอ่ะผมไม่เห็นนายพรานจะเดินออกมาเลยอ่ะ เนียนๆไปก่อน เนียนๆไปก่อน ยังไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่เห็นมาเลยอ่ะ อุ๊ยมาแล้วฮะมาแล้วฮะมาแล้วฮะ เสื้อแดงๆมาแล้วฮะ เขาจะเห็นผมไหมเนี่ย เขาจะสังเกตเห็นไหมเนี่ยแต่ความหิวเนี่ย ผมบอกเลยว่า ลดลงไปเยอะเหมือนกันเริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้วความหิวจะหมดแล้วเร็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 วไปกินเร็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 ว โอเค โอเคหุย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 เมื่อกี้เห็นอยู่แถวๆนี้นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงเฮ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับผมกลายเป็นกวางปีศาจแล้วผมล่าแล้วนะผมล่าแล้วนะผมล่าแล้วนะล่า ล่าเรียบร้อย มาเจอกับกวางล่ำหน่อยเป็นไงล่ะ มาแล้วพี่มาแล้วเจ้ากวางเอ๋ย เจ้ากวางน้อย เจ้าอยู่ที่ไหนหรือ เจ้าต้องอยู่ใกล้ๆที่มีเห็ดแน่ๆเลยโอ้กี่ตัวนี่ กี่ตัวนี่ มันต้องใช่สักตัวละมั้งหืม หืม หืมสามตัวเนี่ยตัวไหนใช่ ตัวไหนใช่สามตัวเนี้ย สามตัวเนี้ยตัวไหน เฮ้ย นั่นไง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  นั่นไง ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ผมโดนระเบิดตายโอ้อะไรเนี่ยโอ้ยเซ็งจริงจริงเซ็งจริงจริง อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย อ่ะ ผมเป็นกวางครับผมต้องซ่อนผมต้องซ่อนไปซ่อนกัน ปุ๊บสักหนึ่งที สุดยอด เอาละเห็นนะผมว่าสามด้วยโอเคงั้นผมจะอยู่ตรงนี้แล้วกัน สแกนดูนิดนึงเฮ้ยใช่หรือเปล่านะใช่ด้วยใช่ด้วยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตรงมาทางนี้เลยอ่ะ ผมนิ่งไว้ก่อนดีกว่าผมนิ่งไว้ก่อนดีกว่า อุ้ยเฮ้ยเหมือนจะยิงเหมือนกำลังเหมือนอาจะยิงเหมือนอาจะยิง เอาละเอาละเอาละฮะ เอาละฮะ เฮ้ยมาใกล้จังอ่ะ มาใกล้จังอ่ะ ไปไหนละ ไปไหนละ ไปไหนละไปยัง ไปยังผมหิวแล้วอะ โอเคโอเคอุ้ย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 ใกล้มาใกล้แล้วได้ยินเสียงตอนที่ผมกินเห็ดแน่เลยอะ อาแล้วไงอาแล้วไงโอ้โอ้โอ้ มาแล้วมาแล้วใกล้มาแล้วใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้แล้ว อุ้ย เพื่อนอยู่ตรงนี้อ่ะเราจะเห็ดเพื่อนดีกว่าอุ้ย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  อ้าว นายพรานตอนนี้แบบพลังชีวิตน้อยแล้วเลือดน้อยแล้วนายพรานเลือดน้อยแล้ว นายพรานเลือดน้อยแล้วเดี๋ยวเราจะได้ล่าบ้างแล้ว นายพรานเลือดจะหมดแล้วนั่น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 อยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้นเจ็ดสิบเอ็ดเมตรอยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกล เดี๋ยวถ้าเขาเลือดหมดเจอกัน เฮ้ยผมอยู่ในนี้ก็ได้นี่เออก็ดีนะเอาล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 ะ หุยเขายิงโดนเพื่อนเราเขายิงโดนเพื่อนเราเลือดเขาเพิ่ม โอ้ย ผมหิวผมหิวผมหิวว่ะ ผมกินก่อน กินก่อนกินก่อนเอาละมาละมาละ มาละ ถ้าเขายิงผิดอีกทีเดียวนะ เราได้ล่าเขาคืน เอา วิ่งไล่วิ่งไล่ ยังไงต่อยังไงต่อ ภาวนาให้เลือดเขาหมดฮะภาวนาให้เลือดเขาหมดภาวนาให้เลือดเขาหมดฮะ นี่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 ห้าสิบเมตรอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงหลังบ้านเนี่ย ภาวนาให้เลือดหมดก่อน ถ้าเลือดเขาหมดแล้วก็ เจ็บแน่ผมบอกเลย อุ้ยเขามาใกล้ผมแล้วอ่ะเขาเข้ามาใกล้ผมอ่ะอุ้ย เขายิงถูกได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย เขายิงถูกได้ยังไงอ่ะตายแล้วแล้วผมแล้วผมแล้วผมจะลุกแล้วอ่ะ เฮ้ย ผมหิวจะลุกแล้วตอนแรกอ่ะจริงๆเลือดเขาจะหมดแล้วนะ สวยแล้วฮะเลือดเขาแล้วผมหิวผมหิวดิโอ้โห มันมาหิวอะไรตอนนี้ตอนหน้าขู่ตอนนั้นในพานเลยอะ โอ้ฮะ โอเคผมเหนื่อยที่จะหนีจะล่าแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เราลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่เนาะนะครับผมยังอาจจะเป็นเกมปั่นๆแบบนี้อีกก็ได้นะเออเจอกันครับเจอกัน